ผมได้ดูวิดีโอครับ เขาบอกว่าประเทศเอสโตเนียใช้เวลา 20 ปี แล้วรวยกว่าประเทศไทย 3 เท่า รายได้เฉลี่ยครับ ต่อคนสูงกว่าประเทศไทย 3 เท่า เราเป็นคนไทยครับ เรามาลองดูกันครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่ใจตัวเราเอง จนเข้าใจตัวเราเองได้ดี จากนั้นไปใส่ใจกัน จนเข้าใจกันและกันได้ดี แล้วเราไปเข้าใจว่าเราจะทำสิ่งต่างๆ ให้ดีขึ้นได้ยังไง ซึ่งสิ่งนี้ครับฝึกได้ครับ ถึงตรงนี้ครับ อยากให้เราลองนึกดูครับว่าการที่เราไม่เข้าใจตนเอง คนเราไม่เข้าใจกัน ไม่เข้าใจว่าเราจะทำอะไรต่อไปให้ดีเนี่ย จะเป็นปัญหามากน้อยแค่ไหนครับ แล้วลองนึกต่อครับ เราเงินไม่พอใช้ งานที่ทำอยู่เนี่ยไม่ดี เราทำไปก็ไม่มีความสุข ทำไปก็ไม่ได้เก่งและดีขึ้น สภาพชีวิตจะเป็นยังไงครับ แล้วการที่เราทำให้การเงินของเรามีความมั่นคงดีขึ้น การงานของเราก็ดีขึ้นแบบดีขึ้นเรื่อยๆ ทำให้ผลประโยชน์ ผลพลอยได้ต่างๆ ความพึงพอใจของเราดียิ่งขึ้นด้วย ถึงตรงนี้ครับ ผมก็กราบครับ อยากให้เห็นใจผมที่บอกต่อวิดีโอนี้ไปในทุกๆวัน เพราะผมเองอยากทดลองจริงครับ อยากทดลองด้วย 2 ปัจจัยง่าย ปัจจัยสำคัญที่สุดก็คือการใส่ใจครับ อยากให้ญาติได้ไปดูอีก 2 วิดีโอครับ พลังของความใส่ใจ เวลาที่เราไปใส่ใจอะไรสักอย่างนะครับ เราจะเข้าใจเรื่องนั้นได้ดียิ่งขึ้น ในขณะเดียวกันครับ พลังของความสนใจใส่ใจก็จะดียิ่งขึ้น เราสามารถที่จะใช้ความสนใจใส่ใจที่ดีนี้ ไปเข้าใจตนเอง เข้าใจกันและกัน เข้าใจธรรมชาติ เข้าใจสิ่งต่างๆครับ สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้เกาะนะครับ เกาะพัฒนาก็คือพลังปัญญาครับ ช่วยให้เรารู้อะไรดีๆได้เองครับ สรุปง่ายๆนะครับ ขอให้เห็นใจผมครับ ที่บอกต่อวิดีโอนี้นะครับ ต่อไปครับ การพัฒนาคนที่ได้ผลดีจริง จะนำไปสู่การพัฒนาทั้งปวง ลองมองที่ตัวเราเป็นศูนย์กลางเลยครับ การที่เราไปใส่ใจพัฒนาตัวเราเองให้ดี การที่เราไปเจอใครสักคนครับ ที่เราจะร่วมใส่ใจกันและกัน ร่วมพัฒนากันเองไปให้ดียิ่งขึ้น พวกเราชาวไทยครับ ทยอยมาพัฒนาตนเอง พัฒนาความเป็นทีม การก้าวไปด้วยกันได้ดี ประเทศไทยของเรานะครับ ลองนึกถึงไปในระดับโลกครับ ว่ามันจะเป็นยังไงครับ ซึ่งจุดที่ง่ายที่สุดครับสำหรับตัวผมเองนะครับ ก็คือวันนี้ครับ ขอให้เห็นใจผมด้วยนะครับ สรุปนะครับ ถ้าขอได้ครับ กราบครับ ขอความกรุณาให้ญาติเป็นอีกคนหนึ่งซึ่งไปดูอีก 2 วิดีโอ แล้วเผื่อใจครับ เผื่อใจที่จะมาดูหนังสือรางวัลของพวกเรา จุดที่ง่ายที่สุดนะครับพวกเราบอกต่อวิดีโอนี้แล้วก็มีญาติที่จะไปเริ่มทำจริงๆก็คือเครื่องมือพัฒนาคนที่ได้ผลครับ แนวคิดครับก็คือการที่เราตั้งสถานที่แห่งหนึ่งมีเครื่องมือมีปัจจัยมีกิจกรรมต่างๆครับคนสมัครใจเดินเข้ามาครับแล้วเข้าถึงคุณค่าของดีขุมพลังดีในตนเองกลายเป็นคนที่เก่งดีใจบุญครับ แล้วไปสร้างสรรค์สิ่งต่างๆครับการที่วันนี้ญาติได้ลองเปิดใจครับมองว่าเราสามารถช่วยกันได้มันเป็นแค่แนวคิดผมไม่ได้เก่งครับ แต่คนเก่งคนที่มีลักษณะของเป็นคนใจดีมีความสามารถเป็นคนใจบุญด้วย ในระดับหนึ่งอยู่ในเมืองไทยเนี่ยมีเยอะเราแค่ช่วยกันครับ บอกต่อวิดีโอนี้ไปครับ นึกภาพครับการที่เราไปบอกคนหนึ่งครับให้ไปใส่ใจพัฒนาตนเองให้มาร่วมกันสร้างเวทีขึ้นมาครับมานั่งคุยกันเพื่อพัฒนาผลพลอยได้พร้อมกับความเป็นทีมพร้อมกับพลังดีร่วมกันเนี่ยอาจจะมีคนที่ทำน้อยครับแต่การที่เราสร้างต้นแบบหรือแบบอย่างขึ้นมาจากนั้นเราสร้างเครื่องมือที่ดีไปช่วยญาติมันก็จะง่ายขึ้น แต่สาเหตุครับที่ผมบอกต่อวิดีโอนี้ทุกวันและกราบขอร้องพวกเราทุกคนครับ ให้บอกต่อวิดีโอนี้ ก็คือพลังดีดึงดูดครับนึกภาพครับมองย้อนกลับไป เมื่อหลายร้อยปีที่แล้วยังไม่มีทีวียังไม่มีวิทยุแต่สงครามเนี่ยกระจายไปทั่วโลกพูดง่ายๆนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเวลาที่คนเราไปคิดไปพูดไปทำอะไรโดยเฉพาะไปร่วมกันคิด ร่วมกันพูดร่วมกันทำ มันจะมีพลังบางอย่างนะครับเริ่มต้นนะครับไปบอกให้ทำ คนไม่ค่อยทำหรอก นะครับแต่ถ้าเราสร้างต้นแบบดีๆญาติจะสนใจเราสามารถสร้างเครื่องมือสร้างสื่อตำรานะครับสร้างทีมครูพร้อมปัจจัยเสริมต่างๆเนี่ยไปช่วยญาติได้ญาติที่สนใจแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่จะช่วยให้ง่ายขึ้นก็คือการที่วันนี้ครับเราบอกต่อวิดีโอนี้ไปแล้วเริ่มมีใครสักคนครับที่เริ่มไปใส่ใจพัฒนาตนเองจริงใส่ใจพัฒนาความเป็นเรานะครับความเป็นทีมขึ้นมาจริงๆแล้วสร้างสรรค์สิ่งต่างให้ดีขึ้นจริงๆแน่นอนจะเกิดต้นแบบ แล้วเราจะสามารถช่วยกันได้ แต่หัวใจมันอยู่ที่ตรงนี้ครับ ก็คือพลังดีดึงดูดแปลว่าอะไรครับขอแค่เราไปร่วมคิดร่วมทำนะครับแล้วทำให้เกิดขึ้นจริง จะเกิดคล้ายๆคลื่นสมองคล้ายๆพลังอะไรบางอย่างครับซึ่งจะส่งผลต่อสมองของคนจะส่งผลต่อจิตใจของคนครับเป็นการน้อมนำเป็นการดึงดูดเป็นการเหนี่ยวนำให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ต้องไปบังคับใครโดยที่เราไม่ต้องไปทำหนังสือไม่ต้องอะไรมากแต่ก็ทำนั่นแหละนะครับก็ทำหนังสือแหละทำขึ้นมานะครับ สิ่งนี้มันเหมือนกับอาจจะนึกภาพไม่ออกนะครับนึกถึงการที่เราเดินเข้าไปในงานกาชาดที่แบบคนแน่นมากๆถ้าเราเดินตามผู้คนเข้าไป มันก็ยังไหลไปได้ แต่ถ้าเราเปลี่ยนใจเราอยากจะเดินสวนออกมา มันก็สวนออกมาได้ยากนะครับนึกถึงการที่เราทุกวันนี้นะครับมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างแล้วเกิดกระแสดังไปทั่วโลกหรือกระแสดังไปทั่วประเทศไทย แม้เรื่องนั้นอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีนักไม่ได้ให้ผลดีนัก แต่ก็ดังนะครับ ผมเองไม่ได้บอกว่าผมอยากดังนะแต่ผมอยากจริงๆครับที่จะได้เห็นคนไทยมีความสุข มีความร่ำรวยขึ้นด้วยนะครับแต่มีความสุขแบบที่ยั่งยืนขึ้นจริงๆมีการยกระดับทั้งสิ่งที่เป็นทางโลกและทางธรรมให้ดียิ่งขึ้นรุ่นสู่รุ่น ในผืนแผ่นดินไทยนี้จากนั้นครับประเทศไทยดีชัดเจนแล้วเราเป็นแบบอย่างเราเป็นพลังดึงดูดให้ญาติชาวโลก ดีได้ตามกัน ถึงตรงนี้อยากให้นึกภาพครับคนเราสามารถทำได้ครับ เราจะทำสงครามกันก็ได้ เราจะสร้างสิ่งที่เป็นการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์พัฒนาวิทยาการพัฒนาปัญญาประดิษฐ์มาเพื่อกอบโกยก็ได้พูดง่ายๆนะครับ กับการที่เราพัฒนาเครื่องมือทั้งปวงที่เป็นผลดีทั้งทางโลกและทางธรรมนะครับ แล้วเราฉลาดที่จะช่วยกันส่งเสริมกันเพื่อให้คนอยู่บนโลกในแบบที่โลกนี้ จะเป็นการส่งต่อโลกดีๆสู่รุ่นต่อๆไปด้วยคือไม่ใช่ส่งต่อโลกที่เต็มไปด้วย สารพิษดินก็ไม่ดีน้ำก็ไม่ดีอากาศก็เต็มไปด้วยฝุ่นที่เราบอกว่า PM 2.5 นะครับแต่เราจะส่งต่อโลกดีๆนี้ได้ยังไงจุดเริ่มต้นครับ ก็คือเครื่องมือพัฒนาคนที่ได้ผลดีจริง แล้วเครื่องมือพัฒนาคนที่ได้ผลดีจริงจะเกิดขึ้นไม่เกี่ยวกับการที่ดามคนนี้เก่งนะครับแน่นอนมันมีแนวทางอยู่ในหนังสือแต่อยู่กับการที่วันนี้ครับ สรุปเลยนะครับ ถ้าขอได้จะกราบขอร้องให้ญาติชาวไทยครับได้ช่วยกรุณาบอกต่อวิดีโอนี้นะครับ มันเป็นอย่างนี้ครับคือการที่พวกเรากดส่งต่อไปเนี่ยญาติอาจจะไม่ดูแต่การที่เราเจอหน้าใคร แล้วเราเป็นคนที่ดูแล้วแล้วเราบอกว่าช่วยดูวิดีโอนี้ให้จบหน่อยวิดีโอเดียวก็ได้นะครับคือ ผมไม่ได้บังคับนะครับในการที่จะไปดูต่ออีก2วิดีโอ ในการที่จะไปดูหนังสือ แต่ผม กราบขอร้องครับ พูดง่ายๆครับคนเราเก่งมากครับมีคนที่คิดดวงอาทิตย์เทียมได้นะครับเครื่องมือพลังงานสะอาดพูดง่ายๆมีคนที่คิดปัญญาประดิษฐ์ได้ มีคนที่คิดสมาร์ทโฟนได้ คนเหล่านั้นก็คือคนครับแปลว่าอะไรครับแปลว่าการที่จะมี น้องสักหนึ่งคนน้องดามซึ่งอยู่ตรงหน้าตอนนี้ครับคิดออกว่าเราต้องพัฒนาคนสู่การพัฒนาทั้งปวงเราสามารถที่จะบอกต่อวิดีโอนี้เพื่อให้ไปถึงญาติที่มีความเก่งความดีมีความใจบุญกุศลในขั้นต้นอยู่แล้วญาติเหล่านั้นสามารถมาช่วยกันครับสร้างเครื่องมือพัฒนาคนที่ได้ผลก็คือพื้นที่แห่งหนึ่งมีกิจกรรมมีเครื่องมือมีการทำความเข้าใจมีการฝึกหัดมีการฝึกนิสัยให้กับคนที่สนใจมันเหมือนกับน้องๆครับเดินเข้าไปในเรียนอนุบาลจากนั้นไปเรียนประถมไปเรียนมหาวิทยาลัยแล้วจบออกมา มีงานทำที่ดีบ้างมีชีวิตที่ดีบ้างนะครับแต่ก็มีส่วนที่ไม่ดีเหมือนกันแต่เรายกระดับการเรียนรู้แบบนั้นให้กลายเป็นเครื่องมือพัฒนาคนที่ได้ผลคือคนเดินผ่านเข้ามาแล้ว กลายเป็นคนที่เข้าถึงคุณค่า ขุมพลังดีเข้าถึงสิ่งดีๆในตัวเองแล้วนำไปสร้างสรรค์สิ่งดีๆร่วมกันได้คือเราพัฒนาคนให้มีความสามารถแล้วเราพัฒนาคนให้สามารถที่จะทำงานร่วมกันได้ดีแล้ว เรายังพัฒนาคนให้มีภูมิคุ้มกันที่ดีด้วยในการที่จะไม่ตกไปในที่ชั่วไม่ไปทำร้ายตนเองไม่ไปทำร้ายคนอื่นทั้ง มีพลังดีมีความสนุกมีความคึกคัก ที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆด้วยแปลว่าอะไรครับผมพูดไม่เก่ง วิดีโอผมไม่ดีแต่ถ้าญาติช่วยบอกต่อคือส่งต่อด้วยนะครับแล้วก็กระซิบว่าลองดูวิดีโอนี้ให้จบ ขอให้เห็นใจผมที่ผมบอกวิดีโอนี้ทุกวันเพราะผมถือว่าเป็นการทำบุญนะครับคือคนเราอ่ะ มีเงินเยอะเราก็อาจจะทำบุญได้เยอะมีใจดีๆเราอาจจะทำบุญได้แบบได้เยอะขึ้นนะครับแต่ผมเองเนี่ย จิตใจผมก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับเงินผมก็ไม่ได้มีมากแต่ผมก็จะ ขอพึ่งพาญาติชาวไทยทุกคนในการร่วมบุญกันนะครับ เรามาช่วยกันครับขอบพระคุณจริงนะครับ